สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้วเกษตรผสมผสานค่ะ คลิปนี้แม่แก้วจะพา ปลูกโหระพานะคะ โดยจะใช้กิ่งปลูกนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็แม่แก้วก็ใช้กิ่งนะคะ ใช้กิ่งปลูกนะคะ โดยไม่ต้องใช้ ไอ้นั่นมันเลยนะคะ ไม่ต้องใช้ เมล็ดนะคะเนาะ เราจะใช้กิ่งที่เรา เอามาจากซื้อมาจากร้านค้านะคะเนาะ ซื้อมาจากร้านค้าเนาะ เราก็จะเอามาปักชำนะคะ วิธีปักชำนะคะเนาะ เราก็จะใช้ตรง สมมุติว่าด้านบนมันเป็นยอดใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ก็ พอเราตัดเอาไปแกงนะ เอาไปใส่แกงใส่ต้มได้นะคะเนาะ เอาไปผัดใส่หอยใส่อะไรได้นะคะเนาะ ทีนี้แม่แก้วก็จะพามาปลูกนะคะ วันนี้จะอัปเดตโหระพาให้ดูนะคะเพื่อนๆเนาะ จะปลูกในกระถางให้ดูค่ะเนาะ อันนี้คือแม่แก้วชำในกระถางนะคะนี่ อันนี้คือชำในกระถางเนาะ นี่ค่ะ มันก็จะแตกกิ่งแตกก้านสาขาออกมานะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะต้นใหญ่มากแม่แก้วตัดไป หลายรอบแล้วค่ะเนี่ย ตัดไปกินหลายรอบแล้วเนาะ เราจะต้องใช้ตัดกรรไกรตัดเอานะคะเนาะ มันถึงจะขึ้นมาใหม่นะคะ พอเราตัดแล้วมันก็จะแตกออกประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนี่ มันก็จะแตกออก แตกออกแล้วมันก็จะต่อยอดขึ้นมาเนาะ อันนี้ยังไม่ได้ตัดเลยนะคะนี่เพิ่งลงรอบหลังเนาะ อันนี้ลงรอบหลังนะคะ อันนี้คือเราชำเอาไว้ก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้มันปลูกเยอะเกินเนาะ มันก็เลยดูสิคะนี่เพื่อนๆค่ะนี่งามมากเลย นี่ค่ะแม่แก้ว โดยใช้กิ่งนะคะ เดี๋ยว ก็ไปรับชมวิธี ปลูกเลยนะคะเนาะ แก้วจะพาตัดก่อนนะคะ เราก็จะตัดกิ่งออกประมาณนี้นะคะนี่ เนาะอันที่ข้างบนเราก็จะไปใช้นะคะ จะตัดประมาณนี้นะคะนี่ ตัดประมาณนี้เนาะ นี้เราก็ไปเตรียมดินเลยนะคะเราก็ตัดยอดออกนะคะ ยอดเราจะเอาไป ผัดได้นะคะเนาะ ตัดยอดออกก่อนนะคะ เราก็ตัดยอดออกเลยค่ะนี่ ตัดยอดตัดใบออกเลยนะคะ เราเอาไว้ใส่ ผัดมะเขือได้ค่ะเนาะ นี่ค่ะนี่ เราก็จะเหลือไว้ ประมาณนี้นะคะ แม่แก้วจะเอาปักไปถึงตรงนี้มันเลยนะคะ เดี๋ยวกิ่งนี้จะเอาตั้งไว้แบบนี้นะคะเนาะ ไปเราไปเตรียมดินกันก่อนค่ะ แม่แก้วจะใช้ดินแม่แก้วผสมเอาไว้แล้วนะ ในกระถางนะคะ ดินเก่ากับดินใหม่นะคะ ผสมขี้เถ้าเนาะแต่ไม่มีแกลบนะคะ ก็จะใส่ประมาณนี้นะคะเนาะ ทีนี้เราก็มาปักชำกันเลยค่ะเนาะ นี่นะคะเอาประมาณนี้เนาะ สองท่อนก็ได้จะท่อนเดียวก็ได้นะคะเนาะมันจะขึ้นหมดเลยค่ะเนาะ พอเราตัดแล้วเราก็ปักลงไปเลยค่ะเนี่ย ปักลงไปประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเขาก็จะแตกออกมา แตกก้านออกมานะคะเนาะ เนี่ยค่ะ แก้วจะปักสองยอดเนาะที่จริงนะเอาอันนี้ออกก็ได้ค่ะเนาะ แต่ว่าแม่แก้วปักลงไปเลยนะคะเนาะ ค่ะประมาณนี้นะคะ แม่แก้วจะปลูกสักสองกระถางเนาะแต่อันนี้คือเราชำเอาไว้เนาะ เราชำเอาไว้เดี๋ยวจะไปให้ดูอันที่แม่แก้ว ชำเอาไว้แล้วเมื่อ อาจจะได้2 อาทิตย์เนาะแม่แก้วชำเอาไว้แล้ว2 อาทิตย์เนาะ ปักในกระถางเลยนะคะ แม่แก้วก็จะปักลงไปนะคะ รากเขาจะออกมาตรงนี้นะคะนี่รากจะออกมาตรงนี้เนาะ นี่เราก็รดน้ำนะคะ เนี่ยเมื่อเราชำไว้แบบนี้แล้วนะ ถ้ามันออกรากเนาะ ประมาณสัก2 อาทิตย์เราก็เอาไปลงดินได้เอาทำเป็นแปลงใหญ่ได้นะคะ แล้วก็เอาตั้งไว้ในที่ร่มนะคะ ตั้งไว้ที่ร่มแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูในกระถางที่แม่แก้วชำไว้ ประมาณ2 อาทิตย์นะคะเนี่ย นี่แม่แก้วชำไว้ประมาณ2 ถึง 3 อาทิตย์นะคะเพื่อนๆเนาะ มันก็จะแตกยอดออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะมันก็จะออกมาตามอันนี้เนาะตามกิ่งก้านสาขานะคะ เนี่ยนางรักก็ขึ้นค่ะแต่ว่านางรักนะ นางรักก็แม่แก้วน่าจะใช้เม็ดโรยนะนี่ เอาเม็ดมันมาโรยเนาะเม็ดสดๆมาเลยนะคะเอามาจากต้นเลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นซองมันไม่ค่อยขึ้นเนาะ เนี่ยค่ะนางรักแม่แก้วเนาะอันนี้ก็ได้มาใส่ในกระถางนะคะเดี๋ยวแม่แก้วเอาขึ้นมาให้ดูนะคะเนาะ ภาพอาจจะ สะเทือนหน่อยนะคะเพราะว่า แม่แก้วจะเอาขึ้นมาให้ดูนะคะ ปื๊ดนี่ค่ะ นี่2 อาทิตย์กว่าๆนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เราจะใช้กิ่งมัน ใช้กิ่งปักชำเห็นไหมคะนี่ แม่แก้วเอาลงไปนะมันหน่อมันก็จะขึ้นมาตรงข้อมันตรงนี้เนาะ พวกรากมันจะขึ้นมาตรงข้อเราก็ปักชำประมาณนี้ค่ะประมาณ2 เซนเนาะเราตัด2 เซนเนาะตอนที่แม่แก้วตัดเนาะ จะ2 เซนนะคะทีนี้เราก็นำไปลงดินได้หรือว่าอันนี้เราก็ใส่ไว้ในกระถางได้นะคะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยค่ะก็คือ เรากินแล้วเราก็เอาลองมาปักชำดูค่ะเนาะ ก็จะได้โหระพาได้กินต่อไปอีกค่ะ อันนี้ก็คือวิธีการขยายพันธุ์โหระพานะคะไม่ต้องใช้เมล็ดนะคะ ก็สำหรับต้นนี้เนาะแม่แก้วก็จะมา เอาชำไว้ในกระถางต่อนะคะเนาะว่าเราก็จะมาลุ้นกันอีก 2-3 อาทิตย์เรามาลุ้นกันนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะคะเนาะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไปนะคะก็ขอบคุณสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆFC นะคะที่เข้ามาชมนะคะเราถ้าเราปลูกเรามีที่เยอะเราก็ปลูก ลงดินนะคะถ้าเรามีพื้นที่น้อยเราก็ใส่กระถางแล้วก็วางไว้ตาม ถ้าปลูกตามคอนโดอะไรเงี้ยพื้นที่น้อยเนาะเราก็ใส่กระถาง ปลูกได้นะคะเนาะ ทีนี้นะพอมันขึ้นเยอะๆเนาะเราก็จะ ใช้สังเคราะห์แสงนะคะอันนี้แม่แก้วทำอุ้ยมันสีสวยมากเลยค่ะ เนี่ยแม่แก้วทำเอาไว้ประมาณได้ประมาณ2 เดือนแล้วแต่จะเก็บเอาไว้ทำ หัวเชื้อเนาะ อันนี้ปลูกสะระแหน่เนาะ ก็เดี๋ยวก็มาลดเลยค่ะเนาะ เราจะลดเพียวๆไม่ได้นะคะถ้าเราลดนั้นแต่อันนี้เราลดน้อยๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะช้ำได้เนาะ ไม่ต้องลดเยอะนะคะเพื่อนๆพอเปียกๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพอมันขึ้นเราก็ใช้ สังเคราะห์แสงลดนะคะ อันนี้ใส่หัวเชื้ออันนี้ไม่ใส่หัวเชื้อนะคะมันสีมันจะแตกต่างกันนะคะ ใส่หัวเชื้อก็ไม่ใส่หัวเชื้อเนาะมันจะแตกต่างกันเลยค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ